ผีสามตัวนั่งคุยกันอยู่ข้างวัด เงียบสงัด วังเวง น่าเกรงขาม นั่งปรับทุกข์ถามสุขดิบตอนสามยาม ตัวแรกถามตัวที่สองบอกข้าที ว่าทำไมเจ้าใจถึงตายเล่า เรื่องมันเศร้า ข้าโดนยิงตอนหลบหนี แล้วถามกลับเจ้าทำไมสิ้นชีวี ตัวข้านี้โดนแทงตอนตีกัน ผีทั้งสองหันไปมองตัวที่สาม แล้วก็ถามว่าทำไมถึงตัวสั่น ทั้งร้องไห้เหงื่อท่วมหน้าทำไมกัน พวกเรานั้นฉันเข้าใจให้บอกมา ตัวที่สามอำอึงอยู่สักครู่ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดดีไหมหนา ตัดสินใจสุดกล้ำกลืนฝืนอุรา อันตัวข้ามานั่งขี้ยังไม่ตาย